รู้ไหม เวลาเข้าป่าเนี่ยเราจะชอบสังเกตแล้วก็เล่นสีจากธรรมชาติ ทั้งดอกไม้ ใบไม้ ก้อนหิน หรือไม่ว่าจะเป็นดิน เวลาลองเอาพวกเขามาถูๆหรือว่าขีดเขียนลงบนกระดาษอะโอ้ยดูดิ คือมันได้สีที่สวยมากเลย แล้ววันนี้เป็นวันน่ารักอีกหนึ่งวันนะ ที่เราได้มาเจอคนที่หลงไหลในสีธรรมชาติเหมือนกัน จนเขาเนี่ยทดลองทำสีใช้เอง แถมยังเปิดเวิร์กช็อปให้กับคนที่สนใจอีกด้วย เนี่ยกมนจะพลาดได้ยังไงอะวันนี้ก็เลยต้องมาเยือนสตูดิโอเล็กๆ น่ารักน่ารักที่นี่แล้วอ้อพิกัดอยู่ที่ศาลายานะ ทำสีธรรมชาติ กับพี่แซน นี่ตอนนี้อยู่ที่บ้านริมน้ำนะคะ และเป็นบ้านริมน้ำที่เขามีสตูดิโอเล็กๆ ซ่อนอยู่ เป็นแบบพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำสีจากธรรมชาติค่ะ เราก็เลยอยากจะลองมาดูการทำสีธรรมชาติทำทำไม แล้วมันแตกต่างจากสีปกติที่เราใช้ทั่วไปยังไง ก็เลยต้องมาเจอพี่เขาหน่อย พี่แซน สวัสดีค่ะ พี่แซน
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นคนที่คลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับการทำสีธรรมชาติ
ใช่ครับ
ขออนุญาตมาแบบบุกสตูดิโอ
ได้ ได้เลยครับ
ขอเป็นนักเรียนหนึ่งวัน
ยินดีครับ
เย้ อ่ะพี่แซนเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของสตูดิโอหนูเรียกว่าสตูดิโอได้ไหม
ได้ครับ
มันคือสตูดิโอที่แบบน่ารักมากๆ แล้วก็คือเข้ามาเจอพี่แซนปุ๊บก็คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกอย่างมันออกมาเป็นสไตล์นี้ ทุกอย่างมันมีความเป็นพี่อยู่มากเลยอะ
นี่มีแบบขนตานิดนึง
อุ้ย
นี่
คิมิโนโตะมันเมนตุงแมนตมมันเจงตุงเจงตุงซุงสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเหมือนเชียงใหม่อะเพื่อนสนิทอะดากันดา
ดากันดา
เธอดากันดาไหมคุณจบอะไร
ศิลปากรค่ะ ตอนเรียนป.ตรีเรียน painting ค่ะ แล้วเป็นคนที่ผิวลอกเนี่ย เราจะเป็นคนผิวลอกแบบเนี้ย
เฮ้ย
เป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำงานประจำปกติจนตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทที่อินเดียค่ะ
คณะ
จิตรกรรม ตอนนั้นชอบพี่โจนจันไดค่ะที่แบบพึ่งพาตัวเองแบบว่าปลูกผักก็คิดว่าเราจะทำอุปกรณ์ในการวาดรูปเนี่ยด้วยตัวเองได้หรือเปล่า
โอ้ยทำบ้านดิน เออ
โปรเจกต์หลักๆอะทำสีค่ะ จนวันหนึ่งไปเจอกับคุณลุงคนอินเดียคนหนึ่งค่ะ ศิลปินแบบว่าท้องถิ่นเขาอยู่บ้านดิน ไม่ค่อยพูดอะไรค่ะ วาดรูปอย่างเดียว แล้วก็ใช้สีธรรมชาติสีสีค่ะเราก็ชี้ว่าแบบสีนี้คืออะไรคืออะไร สีดำลุงก็ชี้ไปที่แบบก้นหม้อ
ใช่ไหมอ๋อ
สีเขียวลุงก็ชี้ไปที่ใบถั่วแขกก็สีแดงเป็นกับสีเหลือง
เลือดของลุงเอง
<laughs> เป็นหินค่ะ
อ๋อ
เป็นหินที่ลุงเก็บมา แต่แบบมีสิ่งหนึ่งที่แบบคุณลุงใช้แล้วเราไม่เคยเห็นคือสิ่งนี้ค่ะ
ขอเดาพลอยหรือว่าหิน
ต้นไม้เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ค่ะ
ยางสน
ยางไม้
ยางไม้พี่แซมบอกว่าให้เอาจุ่มน้ำ
ลองสัมผัสดูว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเหนียวเหนียว
ก็เลยช่วยยึดติดตัวผงสีให้อยู่บนกระดาษ
อ๋อ นี่ก็คือ
เป็นกาวธรรมชาติ
อันนี้คือได้เทคนิคจากคุณลุง
คุณลุง
คุณลุงชื่ออะไรคะ
คุณลุงชื่อโมฮัมหมัดค่ะ
โมฮัมหมัด
นามสกุลจิตรกร
เฮ้ยเจ๋งว่าอันนี้คือตลับสีที่มาจากธรรมชาตินะคะ คือเราว่ามันน่ารักมาก
ได้ลองทำเดี๋ยววันนี้ลองทำกัน
แล้วเดี๋ยวซื้อด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ดีใจค่ะ
และมื้อนี้พวกเฮาก็จะเฮ็ดสีจากธรรมชาติเด้อค่ะ เราจะทำสีจากธรรมชาติแรงตาย
เป็นคนที่ไหน
ทุกคนทุกทียกเว้นคนปกติ
บทเรียนที่ 1 หาสีสันจากธรรมชาติ <laughs> ง่ายๆเลย คือเราเนี่ยออกไปหาสีที่มีจากธรรมชาติในสวนหลังบ้าน ทั้งดอกไม้ ใบไม้ แล้วเราก็เอามาสวอชสี แล้วมาดูซิว่าแต่ละอย่างเนี่ยให้สีแบบไหนบ้าง
เราจะเรียกว่าเป็น make paint from plant ค่ะ
วิครูว่าแล้ว
ว่าสนุกสนุกนะ
อันนี้คือดอกดาวกระจายเหรอคะ
ใช่ครับ
ดอกดาวกระจายนะคะอันนี้ <laughs> ฉันบอกผู้ชายทั้งโลกเลยนะว่าอย่าปลูกดอกไม้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันเด็ด เฮ้ย สีน่ารักมาก อันนี้เหมือนสีเทียน สวยไหมคะครู
สวยค่ะ
มันต้องไงรู้ปะ
สวยไหมคะครู สวย สวยตะโกนเหรอ
เราจะทำแพงพวย
เอาแพงพวยก่อนเลย
นี่เลยนะ
แพงพวย
เออพูดดีๆนะ
แพงพวย
พูดดี
แพงพวย แพงพวยทำไมอ่ะแพงพวยมันผิดตรงไหนวะ
บทเรียนที่ 2 ปรับโทนสีด้วยกรดด่าง <laughs> ด้วยกรดเนี่ยเราจะใช้น้ำมะนาว ส่วนด่างเราจะใช้เป็นขี้เถ้าผสมน้ำ แล้วก็จะระบายกรดด่างเนี่ยลงไปในสีธรรมชาติที่เราได้มา แล้วก็มาดูซิว่าแต่ละสีเนี่ยจะมีการทำงานกับกรดและก็ด่างยังไง เปลี่ยนสีไปเป็นแบบไหน เข้มบ้างหม่นบ้าง แบบเรารู้สึกว่าอันนี้สนุกแล้วก็ว้าวมากๆเลยแต่ละสีที่ออกมา ดูดิ
สีมันน่ารักสะดุ้งว่ะ
เราจะเป็นสายแบบว่าชอบให้วาดตามสไตล์ของตัวเองแล้วเราช่วยแบบไกด์ว่าเฮ้ยให้เป็นสไตล์ของตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยถ้านับในชีวิตเลยนะคะ เป็นครั้งที่2ที่ทำให้เราอะชอบดอกไม้ คือกิจกรรมวันนี้เรารู้สึกเลยค่ะพี่แซนว่าแบบการปลูกดอกไม้แต่ละชนิดต่างๆเอาไว้ในบ้านแล้วเห็นเวลาเขาออกดอก แล้วได้เล่นอะไรกับเขาอะเฮ้ยเรารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากเลยอะมันไม่ใช่แค่แบบเราเด็ดเขาทิ้งขว้างอะมันทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีสีที่สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบรู้สึกอยากปลูกดอกไม้เหมือนกันค่ะ
บทเรียนที่ 3 ผสมสีตามใจสั่ง <laughs> เย้ เรากำลังจะได้ทำสีน้ำจากธรรมชาติใช้เองแล้ว โดยที่เราเนี่ยจะใช้ผงพิกเมนต์ที่ส่วนใหญ่จะทำมาจากดิน ยางไม้ รากไม้ แล้วก็แก่นไม้ที่พี่แซนเขาได้เตรียมเอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีพี่แซนนั่นแหละคอยช่วยในการผสมสีสอนทำตามขั้นตอนต่างๆ เฮ้ยเราบอกเลยว่าขั้นตอนเนี้ยเพลินมากๆเลย
หนูพี่แกงเปล่าหนู หนูโกรธใครคะ
เราจะใส่ยางไม้ลงไปประมาณ 25% ของ pigment ที่เราใส่ไป
สวยเป๊ะ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
เดะเลย
อีกอันหนึ่งที่ต้อง test อะค่ะก็คือกลีเซอรีนกลีเซอรีนจะเป็นตัวช่วยทำให้สีกระจายตัวดีแล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เราอยากให้เธอทำเทคนิคก็คือเหมือนเอาเปียกลงใช่ไหมคะแล้วก็เอาสีเราอะไปลองจุ่มดูว่าการกระจายของมันอะเราชอบหรือยัง
อ๋อ
ถ้าเกิดเราอยากให้กระจายมากกว่านี้เราก็ใส่กลีเซอรีนเพิ่มอันนี้แล้วแต่ความชอบ
โอเค
เดี๋ยวเราจะรอให้เขามีเนื้อประมาณเนื้อยาสีฟันแล้วจะเทใส่หลุมครับ
โอเคแล้วมันแตกต่างกันยังไงกับการกระจายกับไม่กระจาย
ถ้าเราย้อนไปถึงแบบศิลปะแรกของโลกเลยก็คือศิลปะถ้ำค่ะซึ่งเขาใช้ดินหินนี่แหละเป็น pigment ที่มีความคงทนที่สุดในโลกถ้าเราเอาแค่ดินหินไปทาที่ผนังถ้ำเฉยๆก็จะหลุดร่อนหายไปมนุษย์ถ้ำจึงจำเป็นที่จะต้องหากาวใดๆก็ได้มาช่วยยึดติดผงสีนี้ให้อยู่บนผนังถ้ำค่ะบางคนก็ใช้ไขกระดูกสันหลังสัตว์ขี้ผึ้งยางไม้แต่พอมันในยุคนี้เรามีกระดาษใช้เราต้องการให้มันแบบฟุ้งกระจายเขาก็จะใส่กลีเซอรีนเข้าไปช่วยเพื่อที่ช่วยทำให้การกระจายตัวของตัว pigment น่ะมันกระจายตัวออกไปได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ตัวกาวที่บอกก็จะช่วยจำแนกสีด้วยถ้าเราใช้กาวนั้นที่ละลายในน้ำได้เป็นยางไม้ที่เราใช้วันนี้คือสีน้ำถ้าเราใช้ยางไม้บางประเภทที่มันเช่นยางพาราที่มันแห้งแล้วแห้งเลยมันก็จะเป็นสีอะคริลิกถ้าเราเปลี่ยนกาวนั้นเป็นน้ำมันมันก็จะกลายเป็นสีน้ำมันถ้าเราเปลี่ยนกาวนั้นเป็นขี้ผึ้งมันก็จะกลายเป็นสีเทียนอย่างเงี้ย ก็คือใช้พริกผงเดียวกันเปลี่ยนกาวก็จะเปลี่ยนคุณสมบัติประเภทของสีค่ะ
เข้าใจแล้ว คือเราแค่รู้สึกว่าการผสมสีเองอะมันเลือกได้เลยคือเฉดมันมีเป็นรอยๆเฉดได้เลยนึกออกปะถ้าเราใส่อันนั้นนิดอันนี้หน่อยเติมน้ำมากแบบมันคือสุดยอดที่จะ create เลยอะไม่แปลกที่สีแต่ละ palette ของพี่แซนมันจะออกมาไม่มีทางเหมือนกันเลย มันมีเสน่ห์มากๆเลยนะเราว่า
บทเรียนที่ 4 นักสร้างภาพ <laughs> เอ้ยเอาจริงๆอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมเสริมที่พี่แซนเนี่ยเขาชวนเราเล่นสนุกค่ะ คือเอาสีที่เราทำมาเสร็จแล้วเนี่ยมาลองเล่นดูกับแผ่นอะคริลิก แล้วก็เครื่องบดที่เราเรียกว่าเครื่องบดปลาหมึก <laughs> นั่นแหละเอามาทำเป็นภาพพิมพ์ที่เขาเรียกว่า monoprint จ้า
ไปแล้วนะคะ เฮ้ยภาพมันหายอ่ะ
เปิดอีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
ติดไหมอ่ะติดโอเคงั้นเราออกเลย
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เย้
เป็นอีกหนึ่งวันที่ มันน่ารักสำหรับหนูมากเลยอะ
วันนี้เราทำเป็นแบบเหมือนเป็น2คลาสสั้นๆค่ะที่เราทำมีสีดอกไม้ใช่ไหมคะตอนเช้าแล้วก็ทำสีน้ำแต่วันนี้พิเศษที่ทำภาพพิมพ์ด้วย
จริงๆมันเป็นงานที่มันใช้พลังอะ
เหมือนมันต้อง ใช่มันต้องใช้
มาก
ไม่รู้เหมือนกันอะไรบางอย่างเวลาจะทำหนึ่งชิ้นออกมา
พลังที่แบบ พี่แซนให้มาคือมันหนูว่ามันไม่หายไปไหนอะแต่ว่ามันถูกปลดปล่อยมาผ่านแบบทุกอย่างอะแล้วคนที่มาอย่างหนูอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูได้พลังงานตรงนั้นเหมือนกันแล้วแบบหนูว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากๆอะมีหลายๆคนที่มาเรียนมาเวิร์กช็อปอะแล้วก็
กลายเป็นเพื่อนกัน
กลายเป็นเพื่อนกัน
รู้สึกเหมือนแบบว่าสีนำพาให้เราไปเจอเพื่อนใหม่ๆที่แบบกว้างแล้วก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ก็อยากจะ คีป ความสัมพันธ์กับครูไว้เหมือนกันจริงๆไม่ต้องมาพูดถึงครูหรอกจริงๆเรา
โอ้ยินดีมากเลยค่ะ เป็นเพื่อนก็ได้
อายุห่างกันแค่ปีเดียวเว้ยแต่แบบรู้สึกว่าแบบครูคะครูคะอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีใจ
อยากให้แบบมาเล่นกันค่ะ
เฮ้ยแต่มันเป็นวันที่ดีมากแล้วก็ได้อะไรดีๆกลับไปดีใจมากเลยที่ได้มาถ้าใครอยากมาก็ลองติดต่อมาได้นะจ๊ะ ไปเลย